อ้าวค่ะพี่น้องขามื้อนี้ มาคือเก่าเด้อค่ะเด้อมาเมืองเห็ด มาเมืองเห็ดโพนเก่านี่ล่ะค่ะเห็ดตะไคร้ ว่าสิมีบ่ แต่ว่าปุ๊กลุกได้ กีน้อยๆแล้วค่ะสองกีเห็ดตะไคร้สองกี กีน้อยๆเพิ่น เพิ่นมาเห็นนี่ล่ะค่ะหม่องปุ๊กลุกได้ เห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะ หามึง ว่าสิมีเกิดขึ้นอีกบ่ ว่านก็ได้ซุปอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอาลองหามึงเด้อค่ะเนาะ อืมเป็นผู้ๆขึ้น โอ้ยขอปนขอแก้วอย่างนี้เด้อปุ้ย เจ้าที่เจ้าทาน มากับตองอูค่ะยายตองอู ว้าย พี่น้อง นี่ได้แล้วจูนึง เฮ็ด เนี่ย ยายเขาได้แล้วจูนึง เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ มองเก่ามัน จูเห็ดผู้ผู้อยู่ยายมึงเนี่ย หีหอมหอม โอ้ยหอมหอมหอม โอ้ยอีกสักสองดอกนี่เปียงหู มีอีกบ่ มีหมูมีผัวอีกบ่นอ เดี๋ยวนั่นขนนะ สักสองสามดอกนี่ไข่เนาะ เอ๊ะอยู่ไต่ใบไผ่ได้ย่ายหามึงดีๆเด้อ เสยเนาะดอกคนมาท่านได้เอาท่านได้พอมีอีกบ่เนาะ นี่พี่น้องดาน ดอกหนึ่งก็หอมอยู่เด้อ จะได้บ่
แล้วก็คือเห็ดอันน้ำมัน เห็ดตะไคร้บ่มีสักดอก ใช่
จูหนึ่งกับอีกสองกี่
เอาคือเลิศเถอะอ้า คือมาตาดีเถอะ
<laughs>
เลิศแท
ไม่ว่า
้ อ่ะแม่อสมมาหากินมานเถอะสู่
นี่แหล้ว
แต่มันออกอยู่รอเลยจังใด
นี่แหล้วให้ผู้อยู่นี่แหละมัน
เอามันออกอยู่น้ำปลาอันไผ่ตัวนี้
อืม นั่นน่ะโพ่นนั่นได้หมู่บ้านดอกบักใหญ่โพ่น
ใส่ โอ้มันออกอยู่น้ำปลาไผ่เขาต้องเคลียร์นั่นมันอยู่ในใต้ใบไผ่
เออมันเฮ็ดโตโยขึ้นข่อยว่ามันอิหยังนี่ข่อยเลยเสียขึ้นนี่ มันโตโยขึ้น
โอ้ยเขาเราไปหาอยู่ในป่านั่นอันนี้สิ
ได้อีก จักจูสองจูนี่ได้ป่นเด้เนาะ
โอ้ยก็ได้แล้วนะป้าเดี๋ยวไป เอามาหอมดีแท้
หอมบ่
ดูก็หอมแล้วนะ
ข้าว้าดมอยู่หั่น
หอมเนาะสิ
ก็ได้อยู่โพ่นอยู่สองกี
เออมันออกอยู่ในป่าไผ่นี่
มึงว่า หามึง หามึงหมู่มึงพวกมึงเต้าเล่าหลานเพิ่น ซบลบอีกจักบาทได้นะ แต่ว่าข่อยเอาห้อยเพิ่นเอามันเอาตัวข่อยเอาหมู่บ้านบ่หมดคือจั่งใดซั่นเด้
คอยคนมาเคลียร์อยู่ คอยคนมาหามาเคลียร์อยู่
ได้ยินข่าวว่าเฮาได้เพิ่นก็สิมาตั่วเนาะ ต้องมีล่ะแต่มื้อนี้มันยังรอดตาคนจูสองจู
หาอยู่หาก
นี่ล่ะพี่น้องหม้องนี่ล่ะหม้องพ่อใหญ่แหลมพ้อดอกใหญ่ๆกับ
ิน ใส่
นั่น กับแมวสมอกับพ้ออยู่หม้องนี้ล่ะ
เมื่อคืนนั่นนั่นนั่นคือว่าอันนี้เหรอแต่มันบ่มี
เดี๋ยวแต่หม้องบ่ทันได้พ้อ หม้องพ้อแล้วมันบ่ออกอีก
มันก็สิออกดูอันนี้ตายบ้านแล้วล้อคนมามาเก็บนะ
อืม อืมพี่น้อง สิมีอีกบ่คะ ขออีกแหน่
มีอายป่าน้องอา
นี่ยาย
เปายาสิเศร้าเด้ออาย
นี่ ลงไปหั่น
คนรอ
อืม นี่ปลา
ส่งหอยยิ้มให้น้องก็
โอ้
พอ
ย
ไอ้คนรออย่าสุขเศร้าเสียใจ
หันใจออกบ่เดิน
นอกเพราะมวนเพราะหัวไปเลย
ปลาได้ถุงหัวหิวนึงแล้ว
ได้แล้วเด้นี่ได้แกงหนึงค่ะสิแกงกับแกงได้เด้
ไอ้เกียงกับเกียงกับป่นกับป่น
อืม เฮ็ดมาครับพูดที่ ตะไคร้กับหอมกระเทียมคือเก่า
หอมใส่กันแล้วเอ็นบ่
หอมใส่กันไปเลย
มาจัดมาอีกสัก สองสามดอกหน่อย
สามดอกหน่อยสิ ได้แกงหนึ่งผู้ดีไอ้สองสามดอกแบบนี้
มาลุ้นกันค่ะพี่น้องสิได้
แม่กินบ่ได้
ชุมแพมีหม่องเก็บเห็ดบ่ชุมแพ ไม่ใช่ตองอู
แม่เอ้ยลูกในเบียดนั้นบ่ได้ ยันนั้นมือนั้นมือหัก เหตุดันใจขอนอนพัก
คงสิหมดแล้วเด้อจ้า เห็ดอยู่ไสบอกกันนะ เห็ดอยู่ไสบอกกันนะ
บอกนี่นะ
มาหายากนอกแท้เด้
เอาไป แก้วดอกแกงกิน
อ้ายเอ้ย
โอเค ต้องผ่อนใจอยู่บางใดให้บอกแน่ บอกให้แน่ ส่วน น้ำมาตาไทย
เห็ดตายเบี้ยก็พอแล้ว
มันที่ออกอยู่ตรงใด ที่ดินคือแห้งแท้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเคลียร์จังได้กะบ่มี ฟังแกไม่กะหาบ่พอ
มันบ่แม่นหมดแล้วบ่
ยานมันเบิดแล้วบัดบ่
มันบ่ออก
เอ้ยเอ้ยคือบ่มีเอ้ยเอ้ย
เย้เอ้ย
ยานเด
เฮ้ย
ยานเดยานต้องไปไปพ่อของ
<laughs>
ยานเอออยู่ตรงนี้
คอ มันเป็นหยังล่ะฮันนี่
ยานเข้ามาขี่ไว้
<laughs>
น้องเลยบอกกล้าส่อง เอา
ใหญ่เอ้ย
ไปจับเห็ดตะไคร้ออกอยู่สะพ้นเขียวอุ้มเลย
ปาติงโทพอแกงแล้ว
<laughs> เอ้ยแม่มาอสมอเด้อเห็ดตะไคร้จุ่มบางไงเด้อหอมคัก ไปป่นใส่เห็ดนาขาวได้ สิไปหาใส่ต่อจ้าบัดนี้
เราไปซื้อเห็ดอันอยู่ตลาด
ไปซื้อเห็ดอยู่ตลาดมาป่นแก้ว
เออจะมีปลาทูอยู่ยาย
เออปลาทูแก้วใส่ก็อร่อย
เกี่ยวใส่ปลาทู
แก้วใส่บักพริกดิบลายๆอันนี้
แล้วก็ไปหมกใช่ไหมหมกเห็ดซะก่อน
กี่เห็ดอันนี้ มันมี มันปลาอันนี้แหละนี่มันปลาอันนี้มาลองกลมเป็นที่อย่างไร ที่ว่าเขาเห็นถนนเนาะ
อืม
เห็นเดินจังซี่คิดฮอดเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะมาล่ามงัวไว้ล่ามควายไว้แล้วก็ไปนอนเนาะ
เก็บบักกอกสนุก
เออเก็บอันบักขามป้อม
บักกอกดิบ
ห่อห่อน้ำพริก ห่อน้ำพริกแล้วนั่นนั่นน้ำอันมันโพงแม่ใส่ถุงแล้วก็
ปลาแดกปลาเอาน้ำปลา อืม
อ่ะมาจ้ำนี่แม่มาขามป้อมนี่มาขามป้อมน้อยนี่ อืม เลี้ยงแล้วกันควายนอนโตมแล้วก็นั่งเล่นบัดนี้เนาะสู้กันมัน
อืม นั่นเจอกันทักยางมานำ
สู้ สู้กันกับกระเทยเฒ่าเลี้ยงแลนใหม่แลนไหลทำไมเป็นเด็กน้อยโอ้ม่วนหลาย
ทักทักยางมานำแม่นบ่ เต้นเต้นยางบัดนี้
เออแล้วก็พากันเล่นมูลีพากันนั่งเล่นหลายๆคนเล่นกับผู้ชายผู้ชายกับหมาผู้ชายกับตัว
อือ
ตัวเขาไปรีในป่าหกหก
ก็เขาก็หนีติบัดนี้
เออบ่แล้วเขากันนั่นนั่นนี่แล้วเขาก็ อันอันนี้เอา หาเมื่อว่ามันเห็ดตะไคร้
<laughs> เปียกบักหอยห่ามเอ้ย
เอ้ ยตะคูบเลียนว่า
ว่าอันเห็ดตะไคร้
ว่ามันเห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้มันยังสิมาออกยามเดินจั่งซี้
เออ
โอ้ย เอาถือว่า เฮาก็เกือบแม่นบ่มาเมืองจูนี่เนาะ
จ้าก็สักกะสิบานทีม
จ้ะ ในหั้นเด้เจ้าบ่เข้าไปเบิ่ง
โอ้ยฉันยานมันหก มันหกคุณแม่บ่คุ้มค่าดอกจ้า ใส่กางเกงขาสั้นมามันขาลายไปเลย นี่แหม่เดินเดินจังซี่นั่นนั่นซุ้มก่อสร้างนั่นนั่นนั่นซุ้มเฮ็ดถนนเขามานอนนี่เด่น
บาน บานเพ้อเว้อเรียงกันสองดอกนี่ไคเนาะ
เออได้เกียร์พอดีบ่ต้องอันนี้เลย บ่ต้องใส่ปลาทูเลยก็ได้บาทสองดอก ปิ้งปลาทูว่าจะกินกลับเลย
โอ้ยกินน้ำหวานๆมึงเด้เนาะ
เจอคนเห็นคนดีของลืมเขาก็ลืม
ได้ยินข่าวว่าไปซื้ออั่นชุดมาใส่บ่ได้ว่าติ
เออซื้อสุดมานั่นสามร้อยห้าสิบอยู่นั่นบิ๊กซีอุดรบิ๊กซีอุบล
เออ
ใส่บ่ได้เลยยาย ข่อยมาสุดคือเจ้าเสื้อล่ะแต่ว่าอันของเจ้ามันยืดแต่ว่าของข่อยบ่ยืด
มัน อืมเป็นกำมะหยี่บ่ยืด
กำมะหยี่พร้อมแต่ว่ามันบ่ยืด เสียดายคัก
บอกให้สั่งเอาก็บ่สั่ง
ขาย ขายต่อให้ไผเขาเขาก็บ่มีคนซื้อแนวแนวเป็นสุดสุดคืออั่นเฮาใส่เล่นตลกเนาะ
อืมสุดแซก
มันคือเป็นสุดเสียเขาก็บ่ซื้อต่อเฮาเด็กน้อยเขาก็บ่ เขาบ่กล้าใส่
เมื่อวานผู้ว่าเฮ็ดถนนอยู่นี่ล่ะมีแต่ผู้หล่อๆ
อืม
มีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นเลยเด้ยาย เจ็ดแปดคน
อืม น้ำนี่ก็บ่ออก บ่แม่นปลายเห็ด โอ้ได้อยู่เก็บเห็ดหน้าขาวก็ได้หลายดอกอยู่นี่
เมื่อวานข้อยบ่เอาซ้ำเฮ็ดหน้าขาว
นี่ เห็ดหน้าขาวก็แก้วได้ล้างออกแล้วก็อันนั้นนั่นกี้กี้เสร็จแล้วก็นี่แก้วใส่กันได้นี่
โอ้ยไปเมืองทางพุ่นบ่พุ่น
ได้
ป่ะ
โอ้ใส่ แต่สนิทกับย่างเป็นโลเลยเด้
เว้ยหมู่บ้านจะว่าทอแล้วเว้ย
พากันไปเอาอยู่ใส่กระเป๋าพูดเตียนน้องไป
พูดอะทัดไปอีกสองโลพุ่น
เพิ่นแหลมเราคือย่างใบ
ว้ายอย่างดีกระดอ
ไก่แล้วเราบ่ได้
เพราะว่าคันบ่พาซุเมื่อนี่กูสิโหนเอาพุ่นล่ะ ไกลก็ไกล เอาล่ะพี่น้องเอ้ย ก็แม่นเฮาบ่มาพ้อเห็ดอยู่นี่ก็แม่นได้เฒ่าถิ่มซื่อๆ
คือว่าเฒ่าแล้วก็สิเน่าแล้วเพิ่นบ่ฮู้
ก็ถือ ก็สิเน่าเป็นเชื้อต่อไป
ไทบ้านเพิ่นบ่ฮู้จัก
ทางอันใบอันไผ่ขึ้นพอวออยู่แหม เอามันหยังคือเป็นนุ่นๆน่ะดอกเลยเอาไม้แตะมึง โอ้อ๋อ เมื่อวานนี่ก็แม่น
ฟ้าเข้า เข้าอันนั้นเป็นอันนั้นอันนั้นนี่นั่น
ไปกระตังบ่
ตายดอกเป็นตายดอกคา จังซี่ละน้ำน้ำขนาดน้ำขนาดสมัยนี้ขนาดน้ำมียังบ่ได้กินข้าวสมัยก่อนห่วงข้าวสิ
ไป
ห่วงตรงห่วงใหญ่เดี๋ยวสมัยนี้เบิ่งโลด
สมัยนี้มันเทคโนโลยีหลาย เทคโนโลยี
เทคโนโลยี การใส่การอันนี้ ผู้ใส่ปุ๋ยอันนี้
ทดลองหลายอย่างหลายอย่าง
อืม ทั้งนี้งามอยู่ห่วงใหญ่
เอาค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่นะคะพี่น้องเจอกับแม่อสมกับแม่กำนันออกอดันตองอู่มาไอ
ต้อง กำนัน
แม่กำนันด้วยนี่
ว่าสิพาไปหาเฮ็ดหยังอีกอะจั่งติดตามใหม่
อันคอยติดตามใหม่พี่น้อง
จ้า
มืออึดแต่แนวเสียนนั่นนั่นนี่อย่า
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe รัดไว้โลดพี่น้อง
แม่น ค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดอันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยช่อง
ปุ๊กลุกลำเพลิน
อ่าปุ๊กลุกปั๊มลำเพลิน Official คุณแม่
Official ค่ะ
อสมของเฮานะคะมื้อนี้ขอลาไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ สวัสดี ค่ะ
พี่น้อง